อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูเฟิร์สนะจะมา เอ่อเฉลยนะ Tedet ของปี ห้าเก้า นะครับ ซึ่งเป็นปีล่าสุดนะครับ คราวนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวครูเริ่มเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ มามาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ
The Guru First ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยโจทย์บอกว่าต้องการวาดรูปโดยใช้วงเวียนนะครับวาดรูปโดยใช้วงเวียน คราวนี้เนี่ยถ้าระยะห่างระหว่างเข็มของวงเวียนกับดินสอเป็นหนึ่งร้อยมิลลิเมตร นะจงหาว่าความยาวของรูปวงกลมที่ว่าจะเท่ากับกี่มิลลิเมตร นี่คือคำถามโจทย์ คราวนี้จุดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยไอ้หนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยมันหมายถึงอะไรลูก ถ้าเราเอาตรงนี้มาเป็นจุดใช่ไหมจุดตรงนี้นะลูกนะ ตรงปลายเข็มที่ไปปักอ่ะเคยใช้กันนะวงเวียนเนี่ยจริงใช้ตั้งแต่ป .ห้า แล้วแหละ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราลากมาตรงนี้หนึ่งร้อยมิลลิเมตรโอเคไหมเราก็จะวาดรูปตรงนี้เป็นรูปอะไรได้เลยลูกรูปวงกลมโอเคไหมโดยหนึ่งร้อยมิลคือรัศมี คราวนี้เรื่องวงกลมเนี่ยคราวนี้ถ้าเกิดว่าตอนที่เราดูอยู่ตอนนี้เนี่ยวงกลมเราจะเรียนในเทอมสองแล้วก็บางครั้งบางโรงเรียนยังไม่ได้สอนนะแต่ว่ามันมันจะใกล้จะสอบแล้วแหละ ให้ไปดูในครูจะสอนไว้นะในเรื่องวงกลมของครูในช่อง YouTube ครูอะลองไปดูคร่าวๆนะครับ จะพอเข้าใจบ้างนะครับ คราวนี้สูตรที่ใช้ในการหาเส้นรอบรูปคืออะไรลูกนะ เส้นรอบรูปนะ ไม่เข้าใจเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งใน YouTube ครูได้นะ เส้นรอบรูปวงกลมนะเรียกรูปวงกลมเนี่ย จะเท่ากับสูตรคือสองพาย r นะรูปวงกลมมันกลมกลมต้องมีกลมต้องมีอะไรเราลิงเนาะ รูปวงกลมนะรูปวงกลมเท่ากับสองพาย r เท่ากับสองพายโจทย์กำหนดมาแล้วพายคือ สามจุดหนึ่งสี่ r คือหนึ่งร้อยเนี่ยเพราะว่าระยะตรงนี้คือหนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็คือหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเลยนะเอามาคูณกัน เพราะนั้นคูณกันสอง สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หกทศนิยมหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งใช่ไหมแต่เราคูณกับหนึ่งร้อยใส่ศูนย์สองตัวแล้วทศนิยมมาจุดอยู่ตรงนี้กลายเป็นมิลลิเมตรนะหน่วยก็คือหน่วยเดิมมิลลิเมตร นะหน่วยหน่วยก็คือหน่วยเดิมข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูกตอบเท่ากับนะตอบเลยนะตอบ หกร้อยนะหกร้อยยี่สิบแปดนะลูก นะข้อนี้ต้องการหน่วยเป็นอะไรนะมิลลิเมตรนะ หกร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตรนะมิลลิเมตร มิลลิเมตรนะตอบเลยนะตอบเลยหกร้อยยี่สิบแปดมิลลิเมตร โอเคนะไม่ยากนะครับนะ มาดูข้อต่อมานะข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยโทนี่เดินด้วยอัตราเร็วสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าโทนี่เดินด้วยอัตราเร็วคงที่เป็นสามกิโลชั่วโมงสิบห้านาทีจงหาว่าโทนี่จะเดินได้กี่กิโลเมตรก็คือถ้าหนึ่งกิโลเนี่ยโทนี่ได้สี่กิโลเอ่อหนึ่งชั่วโมงอ่ะคือถ้าจำเนี่ยสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราจะรู้ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยโทนี่เดินได้เท่าไหร่นะโทนี่เดินได้ เดินได้สี่กิโลเมตรนะโอเคไหมแต่คราวนี้เรามาติดตรงนี้สาม สามชั่วโมงสิบห้านาที คราวนี้ ง่ายๆลูกนะสามชั่วโมงเนี่ย สิบห้านาทีเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยความหมายถ้าเกิดครูจะเขียนเราเข้าใจง่ายเขียนนี้ได้ไหมเท่ากับสามชั่วโมงนะบวกกับอีกสิบห้านาทีถูกต้องไหม ถูกต้องไหมสิบห้านาทีโอเคไหมแต่เราเขียนติดกันคือคือครูเขียนเราเข้าใจง่ายๆแหละคำว่านาทีเนี่ยหนึ่งนาทีมีกี่เอ่อหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีหนึ่งชั่วโมงมีกี่นาทีลูก นะรู้อยู่แล้วนะหนึ่งชั่วโมงเท่ากับเท่าไหร่นะเราจะได้ว่านะซึ่งเราจะรู้ว่าหกสิบนาทีเนี่ยนะนาทีเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับหนึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมหนึ่งชั่วโมง นะกูขอเขียนตรงนี้นะ อ่ะแล้วเราทำไงต่อนะคราวนี้ครูเขียนข้างล่างก่อนนะเรารู้ว่าหกสิบนาทีเนี่ยนะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมเท่ากับหนึ่งชั่วโมง นะเท่ากับเอาครูเขียนเท่ากับก็แล้วกัน เท่ากับหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นสิบห้านาทีเนี่ยนาทีเนี่ยจะเท่ากับเท่าไหร่ลูกเท่ากับกี่ชั่วโมงเราก็เอาสิบห้าหารด้วยหกสิบ นะสิบห้าหารด้วยหกสิบเข้าไปนะ สิบห้า ส่วนด้วยหกสิบนะหารด้วยก็คือส่วนด้วยหกสิบโอเคไหมสิบห้านาทีจะเท่ากับสิบห้าส่วนหกสิบชั่วโมงเพราะมันเป็นเศษส่วนนะคือมันไม่เต็มชั่วโมง เพราะฉะนั้นสามชั่วโมงสิบห้านาทีเนี่ยมันจะเท่ากับสามบวกกับสิบห้าส่วนหกสิบเมื่อกี้เราเปลี่ยนนาทีเป็นชั่วโมงแล้วนะก็ทั้งหมดเป็นชั่วโมงเลยซึ่งเราสามารถเขียนรวมเป็นสามเศษสิบห้าส่วนหกสิบได้นะ ชั่วโมงได้นะเขียนอย่างนี้ได้เลยนะเอามารวมกันได้เลยนะเศษส่วนนะเพราะนั้นเราจะได้ว่าเพราะฉะนั้นนะเราจะได้ว่า โทนี่เดินกี่โมงเดินโทนี่เดินนะ สามเศษสิบห้าส่วนหกสิบชั่วโมงโอเคไหมแต่คราวนี้หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดินนะ เดิน โอเคแต่เรารู้ว่าโทนี่เดินเนี่ยหนึ่งชั่วโมงได้สี่กิโลเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะ โทนี่เดินได้นะโทนี่เดินได้โอเคไหมก็จะเท่ากับสามสิบห้าส่วนหกสิบเนี่ยคูณด้วยสี่เข้าไปเพราะหนึ่งกิโลเนี่ยได้หนึ่งชั่วโมงได้สี่กิโลเพราะนั้นสามเศษส่วนสามเศษหนึ่งเอ่อสามเศษเอ่อสามสิบห้าเศษสิบห้าส่วนหกสิบก็คูณสี่เข้าไปนะคราวนี้เวลาเราคูณเราต้องทำให้เป็นเศษอะไรก่อนนะลูกเกินก่อนถูกต้องไหมหรือถ้าเราจะเอาให้ง่ายขึ้นดูนะเราจะทำเป็นเศษเกินธรรมดาก็ได้นะแต่เดี๋ยวครูจะสอนให้มันดูแล้วง่ายขึ้นอีกครูก็เอาสิบห้าตัดเลยสิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สี่ หกสิบตัดเฉพาะเศษส่วนตรงนี้นะข้างหลังเนี่ยเราจะได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันคือสามเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วค่อยคูณสี่นะแต่เราอย่าเพิ่งไปตัดมันนะไม่ใช่บอกว่าเอามาตัดเราก็ทำตรงนี้เป็นเศษเกินก่อนไม่ใช่บอกเอาสี่ สี่ตัดกันนะทำเป็นเศษเกินก่อนสาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามส่วนสี่แล้วก็คูณแล้วก็ไปสี่เข้าไป โอเคไหมสี่เข้าไปสี่กับสี่ตัดกันได้แล้วคราวนี้นะเพราะนั้นโทนี้จะเดินได้เท่าไหร่ลูกเท่ากับเท่าไหร่ สิบสามกิโลเมตร ตอบโอเคไหมข้อนี้โทนี้ตอบสิบสามกิโลเมตร อ่ะมาโอเคนะครับ มาดูข้อที่สามนะครับสามมีกระดาษสีข้อที่สามนะมีกระดาษสีสามเหลี่ยมและรูปสี่เหลี่ยมรวมกันทั้งหมดสิบสามแผ่นเมื่อนับด้านรวมกันได้ทั้งหมดสี่สิบสี่ด้ามเอ่อด้านนะไม่ใช่ด้าม <laughs> จงหาว่ากระดาษสีรูปสามเหลี่ยมนี้มีทั้งหมดกี่แผ่นนะ วิธีการทำเนี่ยครูจะทำเป็นสมการเลยนะครับใครที่ยังไม่คล่องเรื่องสมการครูก็มีคลิปเรื่องสมการให้เราดูอยู่แล้วนะเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะสอนวิธีการตั้งสมการไปหาดูใน YouTube ครูครูทำให้เราดูเรื่อยๆกันอยู่แล้ว คราวนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยคราวนี้เราจะตั้งยังไงลูกนะเราไม่รู้ว่ามีกี่แผ่นใช่ไหมครูก็สมมติเลยให้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยครูเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะมีนะ A แผ่นนะถ้าโรงเรียนจะใช้ X ก็ใช้ตามโรงเรียนก็แล้วแต่แต่นะแต่ครูใช้ A นะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมมีกี่แผ่น สามเหลี่ยมมีกี่แผ่นลูกทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบสามแผ่นโอเคไหมไปแล้ว A แผ่นคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมไปแล้ว A แผ่นเพราะนั้นรูปสามเหลี่ยมจะเหลือกี่แผ่นลูกก็เหลือสิบสามลบ A แผ่น โอเคไหมง่ายไหมสี่เหลี่ยมมีกี่ด้านสี่ด้านเพราะฉะนั้นไอ้นี่จะมีกี่ด้านมี เอาสี่เนี่ยสี่เหลี่ยมมันมีสี่ด้านถูกต้องไหมสามเหลี่ยมมีกี่ด้านลูกสามด้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มี สี่ เอ ด้าน โอเคไหมลูกก็คือเอาสี่ไปคูณกับ A เพราะหนึ่งแผ่นมันมีสี่ด้านก็เอาสี่ไปคูณ A ส่วนตรงนี้มีกี่ด้านลูกสาม สามด้านก็คือสามคูณกับสิบสามลบ A ด้านโอเคไหม โอเคไหมซึ่งทั้งหมดเนี่ยบวกกันจะได้ทั้งหมดกี่ด้านสี่สิบสี่ด้านก็คือ สี่ เอ เนี่ยบวกกับสามคูณสิบสามลบ A เนี่ยจะเท่ากับสี่สิบสี่ด้าน โอเคไหมลูกนะเพราะนั้นเราก็แก้สมการยังไงลูกก็คือ สี่ เอ ก็กลายเป็น สี่ เอ บวก สาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ลบ สาม เอ นะเท่ากับสี่สิบสี่ เสร็จแล้วเราก็เอา สี่ เอ เนี่ย กับลบ สาม เอ ไว้ใกล้ๆกันเท่ากับสี่สิบสี่บวกสามสิบเก้าเราก็ย้ายมาลบสามสิบเก้าเพราะนั้นนี่ลบกันเหลือ A เฉยๆตรงนี้เหลือห้าโอเคไหมห้าแผ่นแต่ไม่ใช่คำตอบนะเพราะคำตอบเราต้องการหาของอะไรโลกของสามเหลี่ยมนะโจทย์หาของสามเหลี่ยมซึ่งตรงนี้คือห้าแล้วนะเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมก็เป็นสิบสามลบ a ใช่ไหมของสามเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากับสิบสามลบ a ใช่ไหมก็เท่ากับสิบสามลบห้าก็จะเท่ากับแปดแผ่นโอเคไหมข้อนี้ตอบแปดแผ่นนะ โอเคไหมตอบแปดแผ่นนะ
ครับ น้องๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง TheGuruFirst Tutor นะครับ และน้องๆ สามารถเข้าไปคุยกับครูเฟิร์สได้ที่เพจเรียนเก่งแบบชิวๆ by ครูเฟิร์สตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ครูเฟิร์สจะมีไลฟ์สอนสดในเพจด้วยนะครับ โชคดีทุกคนครับ สวัสดีครับ